ก่อนตัวนี้
มีเงินเก็บได้จะไปบุญกี่หน่อย
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 อันนี้เป็นตัวนี้อันล้านหนึ่ง ตัวนี้ปลายมัน 120,000 เนาะ แต่ว่านี่เป็น 50 จำนวนเงินมัด อันนี้ก็มัด 5 ล้าน แต่ว่าข่อยสิมอบให้เจ้าเลยจ้ะ
ได้ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังปรารถนา สาธุ
คือว่าเงินค่าสร้างนี่เป็น
เงินค่าสร้าง
ของเอื้อยน้อยกับอ้ายงวน เพิ่นเป็น กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ บ่ว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ้อกันในตอนนี้ในช่วงบ่ายพี่น้อง แดดร่มลมตกเนาะ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย พ้อกันในบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง ช่างเพิ่นเทคานแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้แล้วแล้วแหละ ถือว่าขั้นตอนแรกนี่ก็คือสิแล้วพี่น้อง ตั้งเสา ก่อแอว เทคานทับ ก็ถือว่าขั้นตอนแรกนี่ถือว่าสำเร็จไปพี่น้องเอ้ย มันสำเร็จแล้ว เฮาก็สิจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นพี่น้องเนาะ ในขั้นตอนตัวแรกนี่จบแล้ว แต่ว่าเรื่องขั้นตอนต่อไปทางสาวบุญก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่า เพราะว่าทางสาวบุญนี่เป็นสะพานบุญให้ หรือว่าเป็นตัวแทนให้เนาะ เพิ่นให้เงินมาก็แม่นเฮาได้เฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สำหรับขั้นตอนแรกสำเร็จไปแล้ว เฮาก็สิโจะไว้สะก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางสาวบุญก็มีเวียกไปอันบ้านน้องเต้นแหน่ มื้อนั้นสาวบุญไปแจ้งอันเสาไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าไปพุ้นสะก่อนเนาะ ส่วนทางนี้เฮาก็สิหยุดไว้ มื้อนี้เฮาก็สิจ่ายเงินให้ทางช่างเพิ่น ถือว่าเป็นขั้นเป็นตอนไปก่อนพี่น้อง เฮ็ดตามขั้นตอน ตามงบตามประมาณ ตามเงินผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเนาะ คือมื้อนี้ก็สำเร็จไปในขั้นตอนแรกแล้ว ในราคาช่างก็เฮาได้ร่วมกันก็ 9,000 แหละพี่น้อง ต้นละพันเนาะ ก่อนอื่นเนาะ ทางสาวบุญก็กราบขอบคุณขอบคุณไปทางเอื้อยน้อย แล้วก็อ้ายงวนเนาะ ที่ให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เด้อเนาะ แล้วก็ทางพ่อวิไลศักดิ์นำเนาะ ที่ให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ เฮือนสาวน้อยนี่แหละขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะปีใหม่สิเข้ามาแล้วปีเก่าก็สิผ่านไปปีใหม่สิเข้ามาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสิ่งใดก็บ่สำคัญส่ำกับ สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเนาะขออวยพรอวยไชปีใหม่ใกล้สิมาฮอดก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ ขออวยพรย้อนหลังไปให้วันเกิดทั้งเอื้อยน้อยนำเด้อเนาะขอให้ สุขสันต์วันเกิดเด้อเอื้อยเด้อเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขอให้เอื้อยอายุมั่นขวัญยืนเนาะอวยพรวันเกิดให้เอื้อยนำเมื่อวานนี้วันเกิดเพิ่นพี่น้องเนาะทางเอื้อยน้อยก็ย้อนหลังเด้อเอื้อยเด้อเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงนั่นแหละก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจเสมอมา มื้อนี้ก็ถือว่าขั้นตอนนี้ก็สิ สำเร็จไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเหลือแต่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปทุกคนก็คือสิฮู้ดีเนาะ ก่อนสิก่อขึ้นก็ต้อง มีโครงหลังคาซะก่อนพี่น้อง เรื่องก่อนี่ก็มันก็ต้องมีปูน มีปูนจึงก่อได้ มีปูน มีเหล็กมาเพิ่มอีกเพราะเหล็กเฮาตอนนี้ยังจักเส้นบุตอนนี้ มีเหล็กมีปูนมีค่าสร้างนี่แหละเนาะ จังใดก็ลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าสิแล้วไวหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้วก็ขึ้นกับมัน ทางสาวน้อยหรือไอเล่นำเนาะทางเฮานี่ก็ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื่อๆคือสาวบุญเว้าหั่นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ยจังใดก็เว้าหลายยายห้างเดี๋ยวสิลุกไปเบิ่งก่อน ว่าทางสร้างเพิ่นเรียบร้อยเบิดแล้วบ่หรือจังใด ว้าเตอไปพี่น้องเอ้ยใช้ไปใช้เบิดได้แล้วเบิดแล้วบ่นี่ แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้พู เรียบร้อยเรียบร้อยบัดนี้ เทคานเฮา ขั้นตอนแรกพี่น้องสำเร็จไปเรียบร้อยเนาะ ผู้ดีเบิดปูนหาศอกเฉพาะคานนี่ได้พี่น้องคานเทิงนี่ โอ้ รวมทั้งเบิดทั้งมวลปูนนี่ผู้ดี ปูนเขียวนี่9ปูนนี่หากระเบิด14ศอก ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยขนาดว่าเฮือนหลังบ่ได้ใหญ่ได้นี่ เห็นไหมสาวน้อย
โอ้ดีใจละแล้วแล้วแล้วปานนี้สั่นนี่
ดีใจแล้วบ่
ที่ทานแล้วแล้วเนาะสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทุกคน
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังทอดแต่ดินเขา
ยังแต่ดินเข้าแล้วบาดนี้ ไอ้เล่จังไรสิไปหาขุดโพนทางใดแล้ว เบิ่งเด้อขุดโพนไปขุดโลแล้วเอาปวกมาใส่เฮือน <laughs>
ปวกอยู่แล้วแถวนี้
เออ
ปวกหลาย
นี่เด้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยไปแล้ววันนี้ขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนสุดยังอันนี้ถือว่า ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้ก็บ่แม่นว่าสิของง่ายพี่น้องเพื่อสิแล้วมานี่ก็3มื้อ4มื้อเนาะเป็นจังได๋แล้วล่ะบ่ ฮะเรียบร้อยเนาะ ขั้นนี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าไวเพิ่นก็ได้เนาะ ฮ่าเธอโอ้ หามโต๊ะว่าวันนี้
ขัดใจเพิ่นว่า
โอ้หามออกมาอีกแล้วมักตาน้อยตกชะหัน ข่อยว่ามีแห้งยาวๆเลย
งามันก็บ่แห้งลงน่ะก็ได้
แม่นนะงามาลงนี่ ถือว่าไวเด้พี่น้องเอ้ย4มื้อเนาะ
3 มื้อ 4 มื้อก็ถือว่าสำเร็จ
มื้อแรกก็เพิ่นมาเคิงไว้เด้มื้อนี้ก็ค่ำแล้วก็ซ้ำไล่ซะ4มื้อเลยแล้วแหละ ถือว่า สำเร็จไปแล้วเนาะ ใส่แล้วทั้งสร้างเฮาเป็นจังใดเนาะนั่งยิ้มเป้ยเป้ย ฮะแล้วอะไรยิ้มว่าวันนี้ มีแห้งแน่4มื้อเนาะ พอดี4มื้อยังไง ทางสร้างเฮาผู้นั้นก็ไปเอามากินพี่แล้วใช้น้ำก้อนน้ำแก้นนี่อยู่ใช้เบิดเปื่อยไปแหละน้ำก้อนกับมันหนาวไผก็บ่อยาก
บดมันมือแล้วมันเนาะ
มันได้ลมใส่ปฏิบัติธรรมบัดป่า
มันลมแห้งแล้วมันแล้วอะไรเฮ็ดจะได้มันนี่เซ็นได้อยู่บ่ติดหนี้ได้อยู่บ่ค่าสร้างนี่
ได้
ได้ <laughs> ว่าสิติดหนี้แล้วน้องเงินยังบ่ทันมาอยู่นี่ยังบ่ทันมีเงินอยู่ ฮะ
พี่ก็ติดเลยว่ะ
ติดได้บ่ ใครอยู่ก็คันติดได้จะได้บอกเพิ่นเพิ่นว่าติดได้บ่เพิ่นว่า
หาค่ารถพร้อมบ่
<laughs>
ค่ารถบ่ได้ดอก
พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าหยอกเว้าใหญ่ทั้งสร้างเพิ่นว่าสิติดน่ะบ่ได้ติดดอกมีแต่สิถามเพิ่นว่า เฮ็ดแล้วแล้วขั้นตอนแรกนี่อันค่าสร้างก็ 9,000 เนาะ คันเอาเงินกีบก็สิเอาอยู่บ่หรือว่าสิเอาแต่เงินบาทบ่หรือแนวใด
เงินหยังก็เอา
เงินหยังก็เอาอ๋อย่านว่าจะ
บ่ได้ติบ่ได้หยังดอก
พอดีคันเงินกีบก็ไล่ตามมันเรทเงินหั้นแหละเนาะ
แม่น เอาเด็กเงิน
เดี๋ยวสิไล่ตามเรทเงินพี่น้องเอ้ยค่ะเดี๋ยวเฮาสิไล่เบิ่งเพราะว่า คือเฮือนเบิ่งเอาอันนี้ใส่
แต่เพิ่น
เรื่องเฮือนเรื่องซ่านเนาะ
หนึ่ง
ขั้นตอนตัวนี้น่ะแล้วแล้วจบแล้วตัวนี้ก็สิได้จ่ายเงินเพิ่น จ่ายเงินเพิ่นที่เฮาได้ร่วมกันกับสร้างนั่นแหละ 9,000 ก็เลยสิจ่ายให้เพิ่นซะก่อนแล้วก็สิไล่เบิ่งเป็น เงินกีบเนาะ เงินกีบ ไปแตกมื้อเช้านี่ ก็เลยอันนี้นะคิดว่าเอาเงินกีบให้เพิ่นคันว่าเฮาไปแตกเอาเงินบาทกับเพิ่นก็ไล่600,000 กับ 80,000พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเลยสิไล่ให้ซุมเพิ่นแบบนี้ เดี๋ยวสิไล่เบิ่งก่อน ไล่ให้สูงอยู่ คูณให้ เด้ ตกอยู่6,120,000เนาะ เบิ่งออกนี่แหละ
แล้ว
<laughs> ไล่ให้สูงอยู่ได้นี่
1,620,000เนาะโอ้คือได้หลายแท้
ฮะ
9,000นี่คือได้หลายแท้
ได้หลายบ่ เบิ่ง
2 ล้านหาเมียเดี๋ยวว่า <laughs> แล้วตุ้มปลายเก็บไว้
เบิ่งนับเบิ่งก่อนตัวนี้
มีเงินเก็บได้อยู่นะไปบุญกันหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23อันนี้เป็นตัวนี้อันล้านหนึ่งตัวนี้ปลายมัน120,000เนาะแต่ว่านี่เป็น50จำนวนเงิน มัดอันนี้ก็มัด5 ล้าน แต่ว่าข่อยสิมอบให้เจ้าเลยเจ้าจะยื่นให้สร้าง
มอบไปสร้าง
นะ
มอบไป
เงิน5 ล้าน6 ล้าน
โดย
จังสั้นแหละ
ได้รับได้เด้อเงินนั่นค่าสร้างแม่บุญให้แล้วสิได้มอบให้ค่าสร้างเพิ่นนี่ เพิ่นมาเฮ็ด
จำได้อยู่บ่
นั้นไอ้งวนแม่น้อยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสุขุสุคนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมั่นปรารถนาเฮาก็บ่มีหยังหลายนี่แล้วมีแต่มือ10นิ้วนี่แหละได้นบได้กราบนั้นพวกเจ้าก็ได้
ยกมือขึ้นเจ้าก็ได้
ที่ว่าบ่ได้เบิ่ง พวกเจ้าเห็นพวกเจ้าก็ได้พวกเจ้ายังว่าช่วยเหลือเฮาปานนี้ก็อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อมีบุญคือกัน ถ้ามีบุญก็ได้ให้อยู่ดีมีแรง
โดย
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังปรารถนา
มัน
เออ
การถือเลข
สาธุ
คือว่าเงินค่าสร้างนี่เป็น
เงินค่าสร้าง
ของเอื้อยน้อยกับอ้ายงวนเพิ่นเป็นผู้ออกเพิ่นออกลายก็มู่เฮือนเจ้าชุดตั้งนี่นะ
โดย โดย
ก็เป็นเงินของเพิ่นน้ำพักน้ำแห้งเพิ่นเพิ่นอยากช่วยเจ้า
โดย
คือว่าแล้วเงินค้ำมันก็บ่ได้หาง่ายเพิ่นก็ยังแบ่งเบามาให้เฮาเนาะ
สาธุ โดย
เอายื่นให้สร้างเพิ่นให้เพิ่นนับ
นี่ได้มอบให้สร้างเด้อนี่อ้าวพอสร้างก็ได้นับเอานี่
เอานับเบิ่งเด้อ เอานับนับ้
โอ ยจะหับเงินหับคำแล้ววันนี้ก็เอ้าอยู่ดีมีแฮงแหละ
นี่
นับเด้อนับ
เอาสาธุ
สาธุ นับนำกันได้
เอาหันมาทางนี้เด้อ
บ่นับแล้วพอแล้วก็ยาแล้วบ่นับแหละฮะ
เอานับเบิ่ง อันนี้นะ6 ล้านกับ
6 ล้านบ่นี่
100,000กับ 50,000ปกติอัน1 ล้านเอ้ย6 ล้านกับ 120,000เพิ่มไป
บ่นับแล้วว่าครบแล้วก็ยาแล้ว
โอ้ยเว้าบ่ได้จันข่อยถอดนับเด้อเอานับไม่ช่าง
อุ้ยนับ
โอ้
จนแบบบ่พอฮอดเฮือน
เอา เดี๋ยวสิให้เพิ่นนับเงินเดี๋ยวเฮาสิลมกับทางอันเจ้าบัดนี้เนาะ
โดย
ถือว่าสำเร็จไปขั้นตอนนี้
โดย
แต่ว่าเฮาก็ยังรอเบิ่งก่อนว่า มันสิมาเพิ่มบ่หรือจั่งใดเพราะว่าตอนนี้เงินน่ะมันเบิดซ้ำ
โดย
ตอนนี้แล้ว
โดย
เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานมันไปเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเพราะว่าเพื่อสิแล้วเรือนหลังหนึ่งมันบ่แม่นเงินน้อยๆ
โดย โดย
มันต้องใช้เงินหลาย มันบ่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคือที่เงินเฮาหาเมียนแบบ กองเมียนแนวใดอันนี้เพิ่นต้องแบบว่า เพิ่นได้เงินได้คำมาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันกับเฮานี่แหละ
โดย
เงินเพิ่นเป็นราคาแล้วเพิ่นอยากแบ่งมาซอยซุมเจ้าเพิ่นอีตนที่ว่าเห็นเจ้าก้อยๆแหละเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ด
สาธุ
อยากให้เจ้าพักผ่อนแหน่เพิ่นว่าอย่าไปดุหลายเพิ่นว่า
โดย
ไปขุดกระปูคุมื้อมันก็เราอยู่พักผ่อนก่อนล่ะว่า ให้พักผ่อนก่อนไปทุกมื้อหลายเพิ่นก็อยากเห็นแหน่ว่าซั่นเด้สาวน้อยว่าซั่น ตั้งแต่เพิ่นก็อยากเห็นเวลาเฮ็ดเรือนเฮ็ดเป็นจั่งใด ดีใจส่ำใดตอนนี้ฮะ
ดีใจหลายแล้วเฮาก็ได้ขั้นตอนฮอดนี่แหละ เพิ่นก็
คัน
ช่วยเหลือเฮาส่ำนี้แหละบ่จักแนวสิเว้าภูมิใจหลายสิได้แหละ
ดีใจหลาย แต่ก็สิเว้าไอ้เล่เด้ซะเป็นจั่งใดอ้าย
ภูมิใจ
ดีใจ
โดย บ่จักแน่สิว่านั่นแหละ
บ่จักเดียวสิว่าเลย เอ้าถิ่มแล้วบ่
ใจแฮงได้คำจำนี้เลย
โอ้ <laughs> ถิ่มเงินแล้วบ่นี่
บ่ คิดบ่ฝันว่าสิมีเพิ่นมาช่วยเหลือเฮาปานนี้เนาะเบิ่งแยง
แห้งแล้วคือให้มาให้งอนก็ได้เอ้ยน้อยก็
ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน
ให้ร่ำให้รวยหายพยาธิโรคาเลย
เพิ่นมาช่วยก็นี่แหล้วเฮา
เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แล้วสิ
ลูกหลานเพิ่นก็บ่แม่นลูกหลานเพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นก็ยังมาให้เนาะจักทำใดแล้ว อัน
บ่ฮู้จักกันเพิ่นยังเบิ่งแยงลูกหลาน
แม่น คือว่าเฮ็ดตอนต่อไปเนาะเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่ก็ เฮาก็บ่ว่าสิแล้วบ่เฮาก็บ่เว้า บ่แล้วเฮาก็บ่เว้าเฮาก็เบิ่งไปเพราะว่ามันเป็นเงินในถุงเพิ่น
โดย
อีกอย่างเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานมันก็ขึ้นกับอยู่กับตัวพวกเฮาเองเพิ่นคนแต่ละเขตเนาะเพิ่นสิเบิ่งว่าเฮาเป็นจั่งใดมันขึ้นอยู่กับเฮานำเรื่องเรือนหั้นนะ
โดย
มันขึ้นอยู่กับเฮาว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าอยากช่วยหยังก็บ่อยากช่วยก็ญ้อนว่าซุมเจ้าแข้งบ่ซ่าขาบ่เกิ่งนี่แหล้วเพิ่นหลักๆนี่คือเพิ่นช่วยขึ้นมาคือเพิ่นอีตนแล้วเด้ ทั้งอีตนที่ว่าเราบ่มีขานี่คือเพิ่นเว้านั่นแหละ คันเฮ็ดให้แล้วก็เพิ่นจึงว่าให้อยู่นำโตเฮาเองทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้
โดย
มีแต่ว่า มันฮอดขั้นตอนนี้แล้วคันว่าเงินมันมาเพิ่มผู้ใหญ่เพิ่น ยังสิช่วยเฮาอีกก็คือข้อยเว้าแล้วข้อยก็สิได้มาแจ้งไว้
โดย
คือว่าตอนนี้มันยังบ่มาเฮาก็ยังบ่ได้แจ้ง
โดย
คือว่าตอนนี้นะหยุดไว้ก่อน แต่ว่าเฮ็ดต่อบ่ ก็เฮ็ดต่อก็เฮาก็ย้านบ่ฮู้ว่ามื้อใดหั้นนะเพราะว่าข้อยก็สิไปเวียกทางนั้นแหน่
โดย
ก็เลยสิปะไว้ก่อนตัวนี้ ทางสร้างคือกันนั่นแหละ จั่งใดก็ เบิ่งไปนี่แหละเฮาก็ได้ เฮ็ดไปขั้นตอนนี้ก็ถือว่า
ตามขั้นตอนเพิ่นที่ว่าเพิ่นให้เฮาก็บ่ได้ว่าบีแบงว่าอยากแล้วไว้เนาะของเฮาก็บ่แม่นว่าเงินเฮาหาเองเงินเฮาเองโอ้ยยังบ่ได้ฮอดส่ำนี้ซ้ำ
แม่น โดย อื
<laughs> ให้คือแต่ว่าหากินเบิดมื้อยังบ่กุ้มฮอดครอบครัวบางมื้อก็ได้
ม อืม
พอล้มพอตายเงินที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาส่ำนี้ก็จัก นี่ได้ดีใจก็ได้ภูมิใจก็
ว่าจะบอกเนาะมันบ่เคยเฮ็ดเคยพ่อที่เพิ่นสิ
<laughs>
อืม
เบิ่งลูกเบิ่งหลานนะ
อั้นแท้เนาะดีใจเนาะ
โดย
อืมหั้นแหละ
บ่แม่นพี่แม่น้องบ่แม่นอ้ายน้องเฮาก็ยังเบิ่ง
ก็ดีใจน
อา
เฮาทำนี่เนาะจักสิแบบใดเลย
ำได้ เพิ่นเฮ็ดให้แค่นี้โอ้ยสาธุ
คัน คันสมมุติว่า เพิ่นเฮ็ดหลัง
เฮ็ดคันว่าซั่นก็
มันก็บ่แน่นอนดอกเรื่องเรือนเรื่องชานเนาะเพื่อสิแล้วเรือนหลังหนึ่งมันต้องใช้งบหลาย
โดย จังง่ายก็ต้องใช้เวลานำอีก
คือแม่น ข้อยก็ได้
ก็เมื่อบ่ครบเนาะมันต้องทางแหล้ว
แม่น ถามเบิ่งซื่อๆดอกข้อยก็ได้เนาะมีแต่ว่าเบิ่งไปนี่แหละคันบุญวาสนามีแรงก็ สิแล้วอยากบ่ได้ก็ได้ก่อขึ้นมุงหลังก็พอได้บังลมก็ไคอยู่เนาะ
เนี่ย โดย
เอาลุ้นไปแหละบุญวาสนามีหลายมันก็แล้ว
คันบุญได้แม่นให้เพิ่นเฮ็ดให้ได้
คือเจ้าเคยเว้าแหล้วเพิ่นบุญเพิ่นให้มาส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้
ก็เพราะส่ำนี้แหละคันเฮาหาตื่มไปก็คือสิบ่แล้วแหละ
บ่แล้วบ่
บ่แล้วแหละ
ว่าแล้ว
ยังได้เหลือแต่เสาแน่เนาะ
งั้นเช้าก็ได้แต่แยงนี่แหละคันเพิ่นให้ส่ำนี้
อืม
แต่จักมื้อใดเด้เนาะ
ได้แล้วก็ แม่นแหละ
<laughs> ความหวังก็
อ๋อ
ความหวังที่เฮาบ่สาธุเนาะพี่พาความแต่เฮาเองนี่บ่มีความสามารถสิเฮ็ดได้อีกต่อไปดอก แต่
ให้ส่ำนี้แล้วนะ
โดยบ่มีปัญญาเฮ็ดต่อไปอีกแล้ว
อืม
คันว่าเพิ่นสงสารเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็สาธุบุญเพิ่นเฮาก็ได้
อืม
ก็คิดว่าหามาบ่หวังว่าสิได้ เป็นเฮือนเป็นชานแบบนี้เฮาก็ได้
อยู่มาก็แต่
จนสิ
จักปีแล้วติ
จนเฒ่าแล้วบ่าเพิ่นว่า
จนเฒ่าเลย ยังบ่ได้ล่ะก็บ่ติแหล้วเนาะไผคือกันนั่นแหละ ยังบ่ได้ก็ได้ มีแต่เบิ่งไปหั้นแหละ ค่อยเฮ็ดค่อยหยังไปเจ้าก็เป็นไม้เป็นตอกก็เก็บเมี้ยนแนวใดมัน ตัวใดมันก็ได้ เก็บเมี้ยน หยังให้บ่นี่ย้านเรือนบ่แล้วให้หยังฮึบ่
ดีใจ
ดีใจ โอ้ให้ดีใจ
โดย
เออเนาะส่ำนี้ก็หลายเติบแล้วนี่ <laughs>
เอ อ บ่แม่นลูกแม่นหลานเพิ่นก็เฮ็ดให้ดีใจเนาะ
ก็บ่บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันซั่นนะเพิ่นยังเบิ่งเฮาเนาะ
โดย
บ่เคยเห็นฮอดหน้าเพิ่นเนาะ
ก็ว่าอ้ายน้องลูกหลานเพิ่นก็มันยังมีอีกส่วนเนาะอันนี้เฮาบ่ฮู้กับเพิ่นแล้วเพิ่นยังเบิ่งแยงนะคือว่าบุญ
ถือว่าบุญแล้ว ถึงโชคถึงคราวเจ้าแหละ
ให้เพิ่นโชคให้เพิ่นมันให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยแหละเพิ่นก็ได้อยู่ไสก็ให้พญาโลก
บางเทื่อบุญฮอดยอดเกี่ยวบางเทื่อพ่อกับเพิ่นก็มี
เบิดทุกคนแหล้วบ่แม่น
โดย
ผู้ใหญ่ทุกๆคนนั่นแหละทางเพิ่นให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ
สาธุไอ้สมพรเว้าแหละ
นั่นแหละเจ้าก็ตั้งมุกตั้งใจแล้วบัดนี้พากัน
เบิ่งแยงลูกหลาน
ช่วงสร้างบ่ได้มาบ่ได้เฮ็ดหยังก็อยากไปหาหยังก็ไปบัดนี้หากินหาอยู่แล้วเฮ้ยเจ้าก็เบิ่งแล้วแหน่เราแฮ่งแข้งเดียวอยู่ไปให้เรา
บ่ให้ไปก็ยังอยากไป
พักผ่อนเอาเชือกผูกเมี้ยนเด้อบัดนี้ <laughs> บ่ให้ไปเจ้าไปเอ้าผูกเมี้ยนแล้วสิอยู่ได้บ่เฮือนนี่ ตื่นมาได้ใช้ไปโลดบ่
เฮ็ดกินเฮ็ดยาแล้วไปเลยแหละ
จักความสิว่าเลยเราเคยไปเนาะ
บาบามือไปอีกเนาะ
ตามนั้นแหละเรื่อง คือไม้ขึ้นโค้งก็สิหลายเติบอยู่เด้ไม้ขึ้นโค้งก็เบิดหลายล้านเลยไม้แพงจ้ำซุมื้อนี้เบิดเป็น10 ล้านพู้นใดเรื่องไม้นี่บ่แม่นน้อยๆเด้
หัวน้ำไม้มันแพงนี่ไม้
ไม้แพง
โลนึงเป็นพันถึงเมื่อไรได้ขโมยเนี่ยทำไมเครื่องยังไง
ทุกมื้อนี้เขาเฮ็ดเฮือนนี่เขาบ่เอาหน้าใหญ่เด้ซุมื้อนี้
มีแต่เอาเล็กเขาเอาเล็กอีกเขา
เล็กยังแพง
บ่แพงค่ะ
ว่าไผว่าเล็กบ่แพง
จังแล้วเขาว่าเฮาเนี่ยนี่แต่เขาว่าเฮาเนี่ยอันนี้เพิ่นเอามาแบบใดหาก็เอาเบิดนะเฮานี่
แพง
แพงแพงคือกัน เอาอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาจังใดเฮาก็บ่ฮู้
เพิ่นสิให้ได้ก็
เฮาสิเว้าไปก่อนก็บ่ได้ คือข่อยก็เนาะจักสิว่าจังใดแต่ข่อยก็ยังดีใจน้ำเจ้าแหละเนาะ
โดย
ทางสบุญก็แนะนำเป็นสะพานบุญให้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งพ่อเนาะที่ว่าไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เอื้อยและอ้ายพ่อจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปีใหม่สีมาแล้วปีเก่าก็สิผ่านไปเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งเก่าๆก็ขอให้ไหลหนีเด้อสิ่งดีก็ขอให้ไหลเข้าขอให้ซุมหมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮงให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อที่ไว้วางใจสบุญเนาะเฮากันในนามเป็นสะพานบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดเวียกเพิ่นไว้วางใจเฮาเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาเนาะเฮาก็เต็มใจเฮ็ด คือสิแหละมาทางนี้แน่ไปทางนั้นแน่เฮาก็หลายเวียกหลายงาน เพิ่นไว้ใจเฮาเฮาก็ดีใจแล้วทางสบุญก็ได้เนาะทางเอื้อยทางอ้ายก็ได้ เพิ่นให้เวียกให้งานมาโดยตลอด คือเฮือนเจ้านี่ก็สิได้ หยุดไว้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อพูดแล้วมื้ออื่นก็ข่อยก็สิเมืองอาจสะพรพูดแหละบัดนี้พักก่อนทางนี้คือเจ้าก็เก็บไว้ไม้ตอกกอกตา อันตัวน้อยๆกระปอกกระแปกอันเพิ่นตอกหยังตอกคานน่ะเก็บกองให้เป็นระเบียบลูกเจ้าบ่มักถือเกิบซ้ำ
โดยเพิ่นถอนเมียนคืนเบิด
แม่นเรื่องดินดอนเอาเข่านี่ก็เบิ่งก่อนว่าคันว่ามันมีเงินมาข่อยก็สิเอามาใส่ให้อยู่ข่อยก็เบิ่งแต่ตอนนี้น่ะยังบ่ทันได้มีมา
ตัวแดดนี่เนาะ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีมาดอกคันว่ามีก็บ่เกินคันรถใหญ่ก็บ่เกิน3รถเนาะ
3 รถ
คันว่ารถใหญ่ๆคืออันเฮาเอาอันนี้มาแบบนี้นี่ ซ้ำนี่น่ะ3รถเพราะว่านี่รถหนึงนี่บักใหญ่นี่คันว่ารถตัวนี้เนาะ คันว่าเพิ่นมาเบิ่งข่อยเคยโทรใส่เพิ่นอยู่ถามเพิ่นว่าประมาณจักรถว่าสิเด้อ ข่อยโทรใส่เพิ่นอยู่ เพราะว่าทางเฮาเพิ่นก็สิมาเบิ่งให้อยู่นะ
เพิ่นอยู่ใกล้ๆได้มั้ย
แม่นแม่น ก็มีแต่เจ้านั่นแหละข่อยก็จักสิว่าจังใดแล้วมันนี่ก็สิเมื่อชงช่างแล้วเอาเงินให้ก็บ่เอาซ้ำน่ะโอ้ย เอาเมียนก่อน
เพิ่นสิปะเมียนให้เฮา
เพิ่นบ่เอา <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่เด้เพิ่นได้ก็ได้เนาะเว้าหยอกเว้าใหญ่ไปป้าเตอเราเนี่ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย6 ล้านปลาย
ตื่นวันนี้ให้ใหญ่กว่านี้
บ่ <laughs> จักจี้ข่อยเลขเอาไว้2,000ดอกมาให้เจ้า
<laughs>
<laughs>
โอ้ใบละพันพี่แหละ
พอดีโตเต็มทงยางก็แก๊บเนาะ ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้บ่มีหยังหลายน้อยเอ้ยดีใจนำ
สาธุเฮาก็ได้
สู้ๆไปหั่นแหละจักหน่อยเดือน5ก็ได้แข่งสองแข่งผัวเจ้าซ้ำสิไล่บาทนี่
<laughs> ให้ได้
ทมกูมือบ่ทมกูมือบ่แข่ง
บ่ได้ทมเดี๋ยวนี้มันนะ
เป็นจังได๋เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
บ่มีแต่เพิ่นมีแต่บอกเทื่อเดียวมีแต่ว่าบัดเพิ่นมาเพิ่นสิเอามาให้พร้อมเลยโลดเพิ่นว่า เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
แม่นเพิ่นสิเฮ็ดขาเทียมให้ช่วงสงกรานต์ล่ะว่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดมาเพราะว่าเพิ่นแทกระเบิดเด้
เพิ่นแทกไว้แล้ว
แทกระเบิดทางนอกทางในปีนระเบิดเบื้องนั้นเบื้องนี้แหละมีแต่ลวงสั้นลวงยาวเพิ่นก็ปีนเอาเบิดแหละ มีแต่ว่าถ้ารอบัดมาเพิ่นสิเห็นมันสำเร็จมาเลย เพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้เคยอันนั้นดอก
สิบ่ย่างยากบ่
ฮะ
มันสิบ่ย่าง
เบิ่งหาปืดเบิ่งดูหา
ย่างก็สิยากกะเพิ่นว่าเพิ่นสิมีเฮ็ดเพิ่นพับให้เพิ่นว่าเด้ เปื้อน
บ่นี่น่ะหัวเข่าบ่
พี่ทั้งพี่
พี่บ่หัวเข่ามันตีงได้อยู่เนาะ
เฮาว่ามันเราว่ามันติงได้แบบนี้เจ้าก็สิย่างได้อยู่เราอะเพราะว่าอินมันยังบ่ตายเบิดมันก็รู้สึกว่าบางเทื่อก็ยังรู้สึกว่าคันนิ้วตีนเฮานะหากบ่มีนิ้วตีนรู้สึกว่ามันคันในงามตีนนิ้วงามมือนึง มันเอ็นเสร็จมันนี่แหละนี่
เขาขาดไปเลยเดี๋ยวก่อนอยู่เลย
หาพังแน่ผู้ผัวสิเลือกข้อขาดไปเลย
ได้เนาะ
ก็ยังไข่อยู่ดอก
ยังดีที่ว่าผัวเราก็ยังเบิ่งยังแยงนำกันนะอยู่นำกันมาเราก็เลย อันนี้แหละ
เป็นหลักครอบครัวเนาะ
กะสิปะสิทิ่มกับมึงเถื่อประตูไปอยู่กลางทางได้ซะละวะรถตำตูได้ซะละวะ <laughs> เราเว้านะ <laughs> เพิ่นก็เลย
แล้วก็สิเบิ่งเฮาแล้วก็ได้
พักผ่อนนี่เด้อวันนี้เด้อ
โดย
ไปทุกมื้อหลายพักผ่อนนี่นี่แต่ละมื้อไปขุดแต่กระปูบ่ได้เด้กระปูสิเบิดปานเนาะ
บ่เบิดแฮงหลายปีเนี่ย
ให้มันฮอดเดือนหายไว้ให้เราพักผ่อนนะ
เดือนหามันก็แข็งคุดยาก
อ่างดินเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแข็งนี่แหละแถวนี้
ใกล้ได้ใกล้สิได้อยู่เฮือน
หากลงไปจนมันยังอ่อนอยู่ <laughs> ของฝากทางมันไปขุดไปไกลกันไปเบิดปีฝากทางเบิ่งนะ
โดยเอาซันพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะเฮามาจ่ายเงินหรือว่าทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วก็เฮาก็สิกลับบ้านก่อนเมื่อส่งสร้างก่อนมื้อนี้เมื่อแต่เว้นก่อนย่านสร้างย่าน
อยู่ภาษาย่านที่ลังรถนำ
ออก ผีภาษาเพิ่นว่า เอาจังใดก็อำลาพระจากพี่น้องเนาะขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ
โดย
คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอำลาพระจากไปก่อนพี่น้องไอ้พ่อกันในมื้อหน้าพุ่นแหละสำบายดี พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า ขั้นตอนนี้สำเร็จลงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดีใจนำเลาจนไห้สาวน้อยก็ได้เนาะ จังใดคำใดที่สบุญว่าผิดพลาดประการใดเนาะสบุญก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าคำใดที่ว่าเฮาเว้าผิดพลาด ประการใดก็ได้ขอโทษขออภัย คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องมื้อหน้าจังมาใหม่เนาะมื้อนี้ไปก่อนสำบายดี